รีวิวบะหมี่มาเฟียของพี่เป๊กนะครับจะอร่อยจริงหรือเปล่าไปดู สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับคือเจ้าบะหมี่มาเฟียนะ ผมเห็นว่าเป็นกระแสมากๆนะครับช่วงนี้เห็นคนทำรีวิวกันเยอะมากๆเลย แล้วเขาบอกว่าอร่อยมากด้วยนะครับแต่ผมเองนะครับไม่เคยลองกันนะวันนี้นะครับผมจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันอร่อยจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับสำหรับรสที่ผมจะกินวันนี้นะเป็นรส Spicy Chicken Plus 0.5 นะครับซึ่งวิธีการทดลองของผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำตามที่ป้ายด้านหลังเขาบอกกันนะ คือเอาเจ้าบะหมี่นี้ไปต้มนะครับหลังจากนั้นผมจะปรุงด้วยเครื่องปรุงของเขาเท่านั้นนะครับจะไม่เติมท็อปปิ้งอะไรเลยนะ กินเพียวๆ เดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงไปรอดูเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบะหมี่มาเฟียนะ นี่ผมก็ราดซอสมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะคลุกให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับบอกเลยว่ากลิ่นซอสคือหอมมากๆนะกลิ่นเขาแบบออกแนวแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ อ่ะคลุกไปคลุกไป นี่เพื่อนๆหลังจากคลุกเสร็จนะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ สีสันจัดจ้านมากๆนะครับก่อนไปชิมนะ ผมขอเปิดต่อมรับรสก่อนนะครับ นี่จัดไปเลยกับ Laughing Bird นะครับ Selected Red ตัวนี้นะ เป็น Laughing Bird สีฟ้านะครับ แบบนี้เลย ใส่ไป ตัวนี้เป็นฝาเกลียวนะครับ สะดวกสบายมากๆนะสำหรับใครที่ชอบดื่มไวน์นะครับ นี่ไม่ต้องพกอะไรให้มันวุ่นวายครับ อย่างนี้เลยฝาเกลียว จัดไป เป็นไวน์แดงที่ดีมากๆ รสชาติดีนะครับแทนนินต่ำนะ และยิ่งถ้ากินกับนี่เลยบะหมี่มาเฟียนะครับ ผมว่า work มากๆ ขอลองชิมบะหมี่มาเฟียเลยแล้วกันนะครับ นี่น่ากินมากๆเพื่อนๆจัดเลย จากที่ชิมไปเมื่อกี้นะครับ ตัวเส้นเขานะทำออกมาดีมากๆครับ ตัวเส้นเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นบะหมี่เส้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับแบนๆใช่ป่ะรสชาตินะครับ ไม่ได้เข้มข้นมากนะ ผมว่ารสชาติบางๆนะครับ ความเผ็ด 0.5 สำหรับผมนะ ยังไม่เผ็ดนะครับ ไม่รู้สึกว่าเผ็ดเลย แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ตามหลังมานะ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แต่จริงๆ อยากลองตัว 1.0 นะเขาว่า 1.0 มันเผ็ดกว่า แต่นี่ก็ รสชาติแบบกลางๆครับ ไม่เผ็ดมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้จืดอะไรขนาดนั้นนะ ถือว่ากินได้ผมว่านะ ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งอีกหน่อยนะครับ น่าจะอร่อยเลย ถ้าถามว่า feel เป็นแบบไหนนะครับ ผมว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะรสชาติ feel ประมาณนั้นเลย อร่อยดี เรียบร้อยครับสำหรับบะหมี่มาเฟียนะ ผมทำรีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเต็ม 10 นะครับ เอาไปประมาณสัก 8.5 แล้วกันสำหรับตัวผมเองนะ ผมเป็นคนกินอาหารรสจัดใช่ป่ะพอผมมาเจอรสชาติประมาณนี้นะ ผมมองว่ามันยังอ่อนไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่กินอาหารรสจัด ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยทีเด็ดเลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบะหมี่มาเฟียนะ แล้วก็นี่เลยครับ Laughing Bird Selected Red นะ แล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามช่องยี่ปั๊วตัวพ่อด้วยนะครับ มาดูว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกไปเจอกัน